สวัสดีค่ะ คุณทนายประนอม อัศววิบูลย์พันธุ์นะคะ วันนี้เราเข้าครัวอีกแล้ว จะมาสอนทำวาฟเฟิล เป็นอาหารเช้าอย่างหนึ่งที่อาหาร เด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบ แล้วแต่ว่า จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อทาน เราสามารถที่จะทำทานได้ แล้วก็ ถ้าบ้านไหนมีเด็กหลายๆคนก็จะ ถูกสตังค์ เรามาดูส่วนประกอบกันเลยเราเข้าเรื่องอย่างไวเลยนะคะ ที่ต้องใช้ก็คือ แป้งว่าวหรือแป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็แป้งตาบัวแดง แป้งตาวัวแดงนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ ไข่ไก่นะคะ <coughs> แล้วก็สาร SP แล้วก็มีนมสด นะคะ นมสด รสจืดนะคะ แล้วก็ผงฟู กลิ่นวานิลา เดี๋ยวสูตรจะบอกไว้ให้ เขียนไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ นะคะ เดี๋ยวเราจะลงมือทำกันเลยค่ะ เราชั่งแป้งตามสัดส่วนที่ให้ไว้นะคะ เราร่อนแป้งก่อน เสร็จแล้ว ร่อนแป้งแล้วก็ใส่ผงฟูลงไปด้วย นะคะ ใส่ผงฟู ใส่ผงฟูลงไปด้วย ใส่ผงฟูแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ส่วนหนึ่งของการ ไข่นะคะ เราตีไข่แล้วเนี่ย ถ้าจะให้ไข่ไม่มีกลิ่นคาวไข่ขึ้นมานะคะ เราจะต้องใส่ กลิ่นวานิลา ใส่กลิ่นที่เราจะต้องใส่เนี่ย ใส่ไปพร้อมกับไข่ กลิ่นวานิลาไปเพื่อให้ ดับคาวนั่นเองนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปเลยนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปแล้ว ตีให้เข้ากันก่อน ตีไข่ให้เข้ากันก่อน เพื่อให้กลิ่นวานิลามันไปดับกลิ่นคาวไข่ เสร็จแล้วใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่นม นะคะ คนให้มันเข้ากัน เราต้องเอาสาร SP ใส่ลงไป ที่ปลายตะกร้อ นะคะ ในการตี ตีด้วยสปีดสูงนะคะ แล้วก็ทยอยใส่แป้ง ทยอยใส่แป้งลงไป พอเรา ทยอยใส่แป้งลงไปแล้วก็ค่อย ต้องทยอยใส่นะคะ ใส่ทีเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะจับกันเป็นก้อน ค่อยๆทยอยมันจะทำให้เราตียาก ค่อยๆทยอยใส่ไปนะคะ แล้วสุดท้ายเราจึงจะใส่เนยลงไปอีก ทยอยใส่แป้งเข้าไปนะคะ ไม่งั้นมันจะจับกันเป็นก้อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ค่อยๆใส่ ต้องทยอยใส่นะคะ ไม่งั้นมันจะจับกันเป็นก้อนนะ ทำให้เราตีลำบากนะคะ ตีจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วประมาณ 3-5 นาทีแล้วเราก็จะใส่เนยลงไปนะคะ เนยที่ละลายแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องร้อนจัดนะ เนยอุ่นๆ พอแป้งเริ่มเข้ากันดีแล้วนะ เราก็จะเทเนย ใส่ลงไป แล้วก็ตีต่อ พออันนี้เราได้แป้งวาฟเฟิลแล้ว พักแป้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้เราก็ไป warm เครื่องสำหรับทำวาฟเฟิลเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะ จะมีแบบเป็นรูปกลมๆแบบเป็นไส้กรอกเลย หรือว่า จะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วก็ไส้ก็แล้วแต่เรา เราอาจจะเป็นไส้ธัญพืช ไส้แฮม ไส้กรอก แล้วแต่เราจะใส่เลยนะคะ พิมพ์ของมันเนี่ย เราจะต้องเอาน้ำมันพืชมาทาก่อนที่เราจะเอาแป้ง ไปใส่พิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไป ก็เป็นเครื่องที่เราใส่ที่เราเตรียมไว้ก็มีไส้กรอก มีลูกเกด ลูกเกดนี่ต้องแช่น้ำก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแช่น้ำอุ่น
แช่น้ำอุ่น แล้วอันนี้คือเขาเรียกอะไร
ผลไม้อบแห้ง
ผลไม้อบแห้ง แล้วแต่เราจะใส่นะ
แช่อิ่ม
อยากใส่อะไร จะใส่
ผลไม้แช่อิ่มอ่ะเนี่ย พวกแต่ง
แล้วก็มีเนยทาหน่อยให้หอมๆนะคะ
ใช่
จะได้เห็น เอาเนยทาหน่อย คือถ้าไม่ใช้เนยก็ได้นะ ใช้น้ำมันพืชก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะเพราะว่าน้ำมันรำข้าวก็จะเหมาะกับการทำอาหารทำขนมนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเราเท
ไม่ ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ
ใช่
เราใช้ขวดพลาสติกมาเจาะรู
ใช่เอาอุปกรณ์ในบ้านที่มีนะคะ ง่ายๆแล้วก็ใส่ไป เยอะน้อยดูปริมาณเอาเลยนะคะอย่าให้มันล้นขอบแต่ถ้าล้นแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราชอบ บ้านนี้ชอบกินไส้กรอกค่ะทุกคน เราก็จะใส่ไส้กรอกเยอะๆพูนๆนี่ เขาเรียกว่าวาฟเฟิลไส้ทะลักนะคะเอาลูกเกดหน่อยไหมคะ
หน่อยนึง
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยสวยๆตกแต่ง
หน่อย
แล้วแต่ตามชอบใจอันนี้คือผลไม้แช่อิ่มนะคะก็คือมะละกอ แล้วก็ใส่ไป เยอะๆ แล้วแต่ความชอบใส่เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่แป้งเพิ่มนี้นะคะทุกคนโรยไปเลย ให้เต็มกรอบของเขานะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ยามเช้าเราก็จะทานกับกาแฟยามเย็นก็ได้ค่ะเป็นอาหารว่างเช้าสายบ่ายเย็นได้หมดเลยนะคะทุกคน
เด็กๆชอบใช่ค่ะ
เติมหน่อย
อ้าว
โอเคเราก็ปิดนะคะ
แล้วก็รอจนกว่าไฟมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหม
สีเขียวใช่ค่ะ
แล้วค่อยเปิดจ้ะ
กดเลย
อ้าวพอขึ้นไฟเขียวแล้วเปิดดูนะคะ
เปิดดูนะคะทุกคน
โอ
นี่สว้ยงามนะคะ
สวยงามสวยงาม เราจะราดน้ำผึ้ง ราดกับน้ำผึ้ง
ไม่ราดก็ได้ราดก็ได้ค่ะแล้วแต่
ตามใจเลยนะคะ
ใช่นี่เห็นไหมสองด้านก็จะสีสันสวยงาม
โอเค สีสันสวยงามจ้า
เพราะว่าไฟเขาเสมอกัน
ยังไม่ครบห้าเบียบวินัยยังไม่รู้การแสดงอาบัติก็ยังว่าไม่ถูก แล้วก็เที่ยวตะพายอาบเดินธุดงค์จากเหนือไปใต้จากใต้ไปเหนือ ในฐานะที่เรายังไม่เข้าใจระเบียบวินัยฝนอดทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกราบพระเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ของเราได้ถือเคร่งมัด
มาทำอะไรจ๊ะ
ถ้าจะต้องอันดับต่อไปก็คือการว่าอักขระขานกรให้ถูกต้องตามอักขระภาษาบาลี ให้ถูกต้องตามสำเนียงและทุกภาษา แล้วลองลงไปก็เรื่อง